ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์ เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ
สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนนะครับที่เราจะนำเสนอเป็นประเด็นที่ได้เกริ่นไว้แล้วว่าการบริหารจัดการนั้นเรานำเสนอมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าณเวลานี้ดอกทุเรียนของเรานั้นอาจจะมีประเด็นปัญหาก็คือ จากผลกระทบของภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จากสถานะการแตกใบอ่อนของทุเรียนรวมถึงทุเรียนเองในดอกรุ่นพี่ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ก็กำลังจะเข้าสู่ระยะดอกบาน บางสวนอาจจะเป็นมะเขือพวงแก่บางสวนอาจจะเป็นหัวกำไร นั่นเป็นประเด็นที่ทำให้หลายท่านก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าแล้วจะทำอย่างไรหรือจะแก้ปัญหาอย่างไรจึงจะทำให้ดอกนั้นติดได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า ดอกของทุเรียนนั้นในหนึ่งดอกก็จะมีทั้งเกสรตัวผู้และก็เกสรตัวเมียแต่เนื่องจากการหวงสายพันธุ์นี้จึงทำให้ลักษณะของดอก ของทุเรียน ในดอกเดียวกันจึงไม่ยอมรับกระบวนการผสมเกสรซึ่งกันและกันหมายความว่าดอกทุเรียนเกสรตัวเมียนั้นจะต้องไปรับจากระอับละอองเกสรตัวผู้จากต่างดอก อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการไปตามกระบวนการทางทางพฤติกรรมของสายพันธุ์ ส่วน กรณีที่สอง เราทราบกันอยู่เช่นเดียวกันว่าในทุเรียนหนึ่งต้นนั้นเราอาจจะมีดอกของทุเรียนอยู่ในปริมาณที่มากมายอาจจะตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดอก โดยประมาณก็ถือเป็นตัวเลขโดยประมาณก็แล้วกันแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามาก ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในลักษณะมันมีองค์ประกอบสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ ถ้าเราดูจากข้อมูลในเรื่องของกระบวนการรับผสมเกสรก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งจึงต้องทำสร้างดอกให้เยอะขึ้นมา และในขณะเดียวกันการสร้างดอกของเขานั้นก็จะต้องต่างรุ่น ก็คือให้มีหลายรุ่น เพราะฉะนั้นทุเรียนในหนึ่งฤดูกาลอาจจะมีถึงสามรุ่นดอกก็ได้ เพื่อให้เกิดความแตกต่างกัน แต่ส่วนที่สำคัญนะครับก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าโดยพฤติกรรมเนี่ยกรณีของการดึงธาตุอาหารจากในดินขึ้นมาสู่ใบ แล้วมาอยู่ที่ดอก ดอกติดผล ในช่วงระยะผลอ่อนเนี่ยโดยพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียนแล้ว เขาจะต้องอยู่ในสภาพที่ยังคงอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้รับน้ำไม่ได้รับอาหารมากเกินไป ตามฤดูกาลทางธรรมชาติ ก็คือ ฝนน้อย อากาศแห้งแล้ง หรือเขาอยู่ในธรรมชาติ อาหารดีเกินไป เขาก็จะแตกใบอ่อน ก็จะเกิดการพลิกผันเหมือนกับในปัจจุบันว่าฝนตก อาจจะทำให้ดอกร่วง เกสรที่ผสมเกสรก็ไม่ดี หางแย้ก็ร่วง ให้น้ำมาก ผลอ่อนก็ร่วง เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่จะรวบรวมสารอาหารทั้งหมดเนี่ยส่งขึ้นไปอยู่ที่ใบ จากใบมาที่ดอก และจากดอกก็ส่งไปอยู่ที่โคนต้น เพื่อให้ในช่วงระยะหนึ่งเดือนหลังจากติดผลอ่อนในระยะแรกเนี่ยเขาได้รับสารอาหารจากในกลุ่มดอกเหล่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องข้อสังเกตของส่วนของผมเองที่ได้ทำการศึกษามา แล้วก็จึงไม่อยากให้ท่านนำเอาดอกเหล่านี้ไป ทำลายไปเสียหายไปออกจากโคนต้นเพียงแต่ว่าจัดระบบระเบียบสักนิดหนึ่ง นั่นก็คือสองเหตุผล และเนื่องจากในสภาวะขณะนี้เนี่ยทุเรียนแตกใบอ่อน คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าพลังงานส่วนหนึ่ง ทุเรียนนั้นจะต้องส่งไปเพื่อการพัฒนาใบ หรือไปบำรุงใบ แต่เราต้องเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าในระยะของทุเรียนที่อยู่ในระยะดอกบานเนี่ยเป็นระยะที่เขาไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน เขาไม่อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโต เขาไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมาก แต่เป็นกระบวนการผสมเกสร ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาจริงๆอย่างน้อยสามวัน กระบวนการผสมเกสรเสร็จคือเจ็ดสิบสองชั่วโมง แล้วก็อยู่ในช่วงของการ สร้างเมล็ด การสร้างเมล็ดนั้นก็จะเป็นอยู่อีกช่วงหนึ่ง แต่ระยะที่เป็นระยะอันตรายก็คือ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างของพืช ของทุเรียนในระยะเวลา เจ็ดวันเนี่ย หรือห้าวันหลังจากดอกบานหรือเจ็ดวันโดยประมาณมันจะมีผลกระทบทันที ต่อกระบวนการที่เขาผสมเกสรยังไม่แล้วเสร็จหรือแล้วเสร็จแต่ว่ายังไม่มีการพัฒนาถึงขั้นต่อไป ดังนั้นปัญหาที่เรากำลังกังวลว่าในช่วงระยะทุเรียนที่เขาแตกใบอ่อนกับดอกบาน มันจะเกิดการแย่งอาหารกันและกันก็คำตอบคืออาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนั้น ทีนี้ประเด็นก็มีอยู่อีกขั้นตอนหนึ่งต่อไปว่าอย่างกรณีในระยะทุเรียนที่เป็นระยะดอกบานเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า พฤติกรรมของทุเรียนเหล่านี้ เป็นกลุ่มถ้ายิ่งเป็นเบญจพรรณอย่างชะนีนะครับหรือจะเป็นในส่วนของพันธุ์อื่นๆพวงมณีหรือแม้แต่นวลทองจันทร์หรือพันธุ์อื่นๆเราจะต้องควบคุมปริมาณน้ำเพราะถ้าน้ำมากเขาก็ ไปเปลี่ยนเบี่ยงเบนเรื่องกระบวนการผสมเกสรดังนั้นผมอธิบายว่าในช่วงดอกบานเนี่ยกระบวนการควบคุมปริมาณน้ำนับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมปริมาณน้ำได้นะครับ ดี โดยดูจากอะไรดูจากพฤติกรรมการบานของดอกทุเรียนนั้นมันก็จะมีผลต่อในเรื่องของการชะลอใบ ใบอ่อนที่ขยับการชะลอใบก็คือใบนั้นเขาก็จะพัฒนาช้าลงเพราะเราบีบน้ำอยู่ ใช่ครับใบอาจจะได้รับผลกระทบบ้างแต่นั่นหมายถึงว่าไม่ได้มากระทบกระเทือนต่อกระบวนการผสมเกสร ในความหมายตรงนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะยังมีความ ไม่เห็นด้วยนะครับผมก็เรียนว่า คือนี่เป็นสิ่งที่เราศึกษาติดตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สบายใจล่ะ ผมก็อธิบายต่อไปว่าในกระบวนการขณะนี้เนื่องจากทุเรียนดอกเองก็ไม่ได้ใช้พลังงานมาก สองเรามีการควบคุมน้ำสาม ถ้าเราไม่สบายใจเราก็ไปใช้กระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการก็คือทำให้ใบนั้นชะลอตัวหรือชะงัก ชะงักไปสักประมาณ หนึ่งสัปดาห์หรือสิบวัน นั่นก็คือกระบวนการกดใบหรือคุมใบซึ่งมันเป็นเทคนิคให้เข้าใจนะครับว่านี่เป็นเรื่องของการบังคับและไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการเจริญเติบโตอย่างเช่นการใช้ในส่วนของ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกหรือว่าอาจจะใช้ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก บวกกับในส่วนของไฮ แมกนีเซียมในอัตราเข้มข้นปุ๋ยหนึ่งกิโลแมกนีเซียมสามร้อยอย่างเช่นไฮแมกแล้วก็อาจจะมีเติมพลังงานพวก amino acid เข้าไป เราก็พ่นคุมใบหนึ่งครั้งในช่วงระยะดอกบานเราก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้เท่ากับว่าในช่วงนั้น เราชะลอใบจนกระทั่งให้ดอกเขาผ่านกระบวนการผสมเกสรแล้วเสร็จ หลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของพืชได้ต่อไปคือใบเขาจะออกก็ให้เขาออกไปนะครับผมอธิบายอย่างนี้ ก็คงคิดว่าน่าท่านจะพอเห็นภาพ ถามว่าในระยะ ระหว่างใบเพสลาด กับใบอ่อนที่เพิ่งคลี่ใหม่ๆเนี่ย ใบอ่อนที่เพิ่งคลี่ใหม่ๆเป็นระยะที่ใช้พลังงานมาก ส่วนใบเพสลาดนั้นเขาสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้แล้วฉะนั้นเหตุผลตรงนี้ จึงต่างกัน มันก็จะมีสองรุ่น ส่วนที่สองก็คือเรื่องของกระบวนการที่จะไปทำให้ดอกมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงทั้งในเรื่องของรังไข่ รังไข่ก็คืออับรังไข่ของเกสรตัวเมีย และความแข็งแรงสมบูรณ์ของอับละอองเกสรตัวผู้ ซึ่งตรงนี้ เป็นตัวที่จะกระจายไปไปตกที่ปลายเกสรตัวเมียในช่วงเวลาที่จำกัดของเขา นี่คือสองกระบวนการ แล้วเรามีกระบวนการที่จะถ่ายละอองเกสรจากตัวผู้มาอยู่ที่ปลายเกสรตัวเมียด้วยกระบวนการ ปัดดอกเอาลมเป่าเอาเกสรไปแตะหรือกระบวนการผ่าดอกหรือกระบวนการใช้แปรงปัดต่างๆซึ่งจะอยู่ในกระบวนการข้อที่สองก็คือทำให้ดอกสมบูรณ์และก็กระบวนการถ่ายละอองเกสรที่ดีแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามสายพันธุกรรม หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องส่วนที่สามที่เราจะต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน คือในเรื่องของข้อมูลเราจะไม่ย้อนกลับไปเรื่องการจัดการตัดแต่งการควบคุมดอกนะครับคือดอกเนี่ยเราก็จะแบ่งระยะตั้งแต่ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อนมะเขือพวงแก่หัวกำไลแล้วก็ดอกบาน เพราะฉะนั้นในช่วงของการบำรุงดอกนั้น ผมได้ให้สรุปประเด็นง่ายๆว่าลักษณะของการบริหารจัดการก็จะเป็นดอกที่สมบูรณ์ดอกสีเขียวลักษณะปลายก้นของดอกก็จะมีลักษณะแหลม ถ้าดอกกลมตัน เขียว เราก็จะต้องไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ให้ลักษณะดอกเข้าสู่หัวกำไลคือปลายก้นเขาแหลม กระบวนการจัดการเราจะต้องมาดูเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องของความสมบูรณ์แข็งแรงของรังไข่ตัวเมียกับความสมบูรณ์แข็งแรงของอับละอองเกสรตัวผู้ ดังนั้นในช่วงระยะตั้งแต่มะเขือพวงแก่หัวกำไร นะครับมะเขือพวงแก่หัวกำไรนั้นตัวที่เข้ามามีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยามีความสมบูรณ์แข็งแรงนั้นก็คือได้แก่ตัวพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือ amino acid amino acid มีคุณสมบัติเป็นพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีนที่จะเข้าไปช่วยเสริมความสมบูรณ์แข็งแรงทั้งรังไข่และก็อับเด็กสองตัวผู้ตัวที่สองซึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากนั่นก็คือตัว ธาตุอาหารที่ชื่อว่าโบรอน โบรอนมีคุณสมบัติในเรื่องของการควบคุมตามสายพันธุกรรมเรื่องของละอองเกสรเรื่องของรังไข่เพราะฉะนั้นธาตุโบรอนจึงต้องเป็นโบรอนเดี่ยว ไม่ใช่แคลเซียมโบรอน ถ้าเป็นแคลเซียมโบรอนนั้นเราจะใช้ตลอดมาตั้งแต่ดอกไวไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อนนะครับ แต่พอเข้าหัวกำไรเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นโบรอนเดี่ยว ส่วนกรณีแคลเซียมอันนั้นเป็นกรณีต่างหากว่าถ้ามีอาการหลุดร่วงเราก็ใช้แคลเซียมเดี่ยวถ้าไม่มีช่วงนี้เราก็ไม่ได้ใช้ สารตัวสำคัญที่จะไปปรับสมดุลของในต้น ของฮอร์โมนแล้วก็จะทำให้กระบวนการผสมเกสรนั้นดีก็จะเป็นเรื่องของ พลังงานที่จะทำให้เกิดการสมดุลก็คืออะโทนิก และนอกจากนี้ในส่วนของอะโทนิกเองยังมีคุณสมบัติในการทำให้ปฏิกิริยาฮอร์โมนในในพืชนั้นเป็นไปได้ปกติ แล้วก็มีกลิ่นในการเรียกแมลงมาช่วยผสมเกสร ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของสารคุณสมบัติพิเศษ ซึ่ง จะเป็นกลุ่มสำคัญที่จะไปทำหน้าที่ในเรื่องของกระบวนการช่วยให้ปฏิกิริยาในการผสมเกสรได้ดี นั่นก็คือสารในกลุ่มของทริปโตเฟนหรืออาจจะเป็นตัว เอิร์ธ ยี่สิบสาม อันนี้เป็นของเอราวัณหรือตัวไททานิก ไททานิก เป็นของบริษัทอลิสตาไลฟ์ไซน์ จริงๆแล้ว ในระยะของการให้ปัจจัยเหล่านี้นะครับเราก็จะต้องให้ตั้งแต่ มะเขือพวงแก่หรือหัวกำไลเพราะว่าบางครั้งนี่มันก้ำกึ่งกัน คือให้ก่อนดอกบาน ครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองเราให้เมื่อดอกหอม คำว่าดอกหอมก็หมายความว่าเป็นกรณีปลายดอก ออกบางส่วนจะออกสีเหลือง แล้วก็มีกลิ่นหอม นั่นเป็นปฏิกิริยาสองครั้งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องให้ ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาดอกจะบานแล้วเราไปให้ครั้งเดียว ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ เราจะต้องให้สองครั้งก่อน หลังจากนั้นพอถึงช่วงของการดอกบานเนี่ยเราจะสังเกต การสังเกตเป็นการบันทึกข้อมูลไว้ว่า เมื่อดอก รุ่นแรกเริ่มมีอาการบานที่เราเรียกว่าหัวดอก คำว่าหัวดอกก็คือดอกที่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มดอกซึ่งอาจจะบานออกมา แล้วมีความ ปกติกับไม่ปกติ ถ้าปกติก็คือดอกก็จะบานตามภาวะปกติดอกภายในสีขาวอมเหลืองสวยสดใส แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราไปพบว่าพอดอกหัวดอกเริ่มมีอาการแตกแล้วมีอาการฉ่ำน้ำมีอาการดอกสีม่วงมีอาการมีน้ำเมือกเยิ้มอยู่ภายใน เราก็ต้องต้องเข้าใจนะครับว่านั่นคือความผิดปกติแต่ว่า ไม่ใช่เป็นความผิดปกติในเรื่องของสิ่งที่เราทำมาเป็นเรื่องของความผิดพลาดในการบริหารจัดการน้ำ หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าดอกหรือหัวดอกนี้เขาเจริญอยู่ในกลุ่มของน้อง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ แล้วปรากฏว่าอาจจะเจอสภาวะ ของน้ำที่ฝนตกหรือการให้น้ำมาก บางท่านพอไปเห็นอาการดังกล่าวก็ไปพ่นยาเชื้อราซึ่งนั่นไม่ใช่แต่ว่ายาเชื้อรานั้น เราก็ได้อธิบายว่า ในเมื่อเวลาที่ดอกบานอย่างน้อยหนึ่งรุ่นก็คือหนึ่งสัปดาห์ เราไม่สามารถดำเนินการพ่นอะไรได้เพราะฉะนั้นก่อนดอกบานเนี่ยปัจจัยที่สำคัญในการควบคุมโรค ก็คือเชื้อยาเชื้อรา ปัจจัยที่สำคัญในการควบคุมแมลงเพลี้ยไฟ นะครับก็คือสารกำจัดแมลงเราอาจจะต้องบริหารจัดการให้เบ็ดเสร็จไปในครั้งเดียวกัน ซึ่งรายละเอียด เราก็ สามารถที่จะเลือกได้ ศัตรูสองตัวนี้ควรจะดำเนินการ เพราะ เวลาที่ดอกบานเราไม่สามารถพ่นปัจจัยได้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าถ้ามันมีอาการ บอกให้เรารู้ได้ว่าเรามีการบริหารจัดการน้ำไม่พอ สิ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ ตัวที่สองก็คือก้านเกสรของตัวเมีย ลักษณะของก้านเกสรตัวเมียจากดอกที่บานจะต้องเหยียดตรงไม่ใช่โค้งบิดม้วนงอ โค้งไปโค้งมาหรือโค้งงอ อันนั้นบอกให้เรารู้ได้เลยครับว่าการบริหารจัดการดอกของเรานั้นไม่ดีเพียงพอ เราจะพบกับแปลงที่มีอาการให้น้ำไม่ดีดอกไม่สมบูรณ์ดอกดกเกินไปเกสรตัวเมียจะบิดโค้งบิดงอเพราะฉะนั้นถ้าเกสรไม่เหยียดตรงเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเออเรายังบริหารจัดการไม่ถูกต้องยังผิดพลาด ถ้าเราบริหารจัดการดีเกสรตัวเมียจะต้องเหยียดตรงนะครับ ประการต่อมา มันก็จะเป็นเฉพาะรุ่นพี่ที่เป็นหัวดอกเท่านั้นส่วนรุ่นอื่นๆจะไม่มีอาการดังกล่าวเลย นั่นเป็นประเด็นที่เป็นข้อสังเกตในลำดับที่หนึ่ง แล้วถ้าเรายังต้องการที่จะพ่นบำรุงต่อไปเนี่ยเกณฑ์ตัดสินใจของการพ่น เมื่อหัวดอกบานแล้วเราพบอาการผิดปกติเรายังพ่นได้ไหมยังพ่นได้ครับ เรายังพ่นได้ และก็ดำเนินการต่อไป ทีนี้พอถึงช่วงจังหวะ ดอกรุ่นของจริงบาน เราจำได้นะครับ เมื่อดอกเริ่มมีอาการหอม สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือการบริหารจัดการน้ำก็คือถ้าเราทำให้ดอกเนี่ยเขาบานได้พร้อมกันในทุกในทั้งต้นในทั้งสวน เราก็จะบริหารจัดการง่ายเพราะฉะนั้นการให้น้ำในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งก็คือกระทุ้งน้ำเข้าไป ให้ดอกแตกก็คือให้ดอกบานนั่นเอง พอหลังจากที่กระทุ้งน้ำให้ดอกบานแล้วเราก็จะรอจนกว่าดอกบาน พอดอกบานออกมาคราวนี้เราจะรู้แล้วว่าการควบคุมปริมาณน้ำของเราถูกต้องอย่างไรถ้าดอกบานโค้งกลับไปด้านหลัง เกสรตัวผู้โค้งกลับไปตามกลีบดอก หนีออกจากเกสรตัวเมีย ช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มดอกร่วง เช้ามาไม่เห็นกลีบดอกคาอยู่ในกลุ่มดอกเลยอันนั้นก็คือคำตอบว่าน้ำมาก เราก็ต้องหยุด การให้น้ำออกไป ถอยเวลาออกไป เรา ถอยเวลาออกไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าให้น้ำน้อยลง ถอยออกไปวันสองวันจนเกสรในคืนรุ่นใหม่เหยียดตรง เราก็รู้แล้วว่าอ่ะ นี่คือระยะเวลาที่เหมาะสมดังนั้น เราก็จะมีการบริหารจัดการน้ำ ได้ถูกต้องก็คือให้น้ำในปริมาณที่น้อยลง หรืออาจจะเป็นการเว้นการให้น้ำให้ห่างออกไปตามลักษณะการบานของดอกแต่ละวันแต่ละรุ่น ถ้าให้น้ำน้อยมากเกินไปล่ะกลีบดอกเขาจะห่อ กลีบดอกก็จะห่อ เกสรตัวผู้ก็จะห่อซึ่งอันนั้นถือว่าน้อยเกินไป ส่วนในด้านของ สิ่งที่เราดำเนินการพ่นนะครับในช่วงของการส่งเสริมให้เกสรแข็งแรงแล้วเป็นช่วงดอกหอมนั้น เราก็อาจจะใช้สารกำจัดแมลงอย่างเช่นโปรวาโดนะครับหรือจะเป็นโมแรน เป็นกลุ่มนี้ที่เราจำเป็นต้องใช้ แล้วก็ในส่วนต่อมา ในลักษณะเชื้อราเราก็จะเลือกเอาในส่วนของเบลคุดบวกคาเบนดาซิมหรือจะเป็นโปรคอลาดนะครับหรือจะเป็นในส่วนของโปรคอลาดบวกคาเบน โปรฟิโคนาโซนนะครับบวกไดฟิโคนาโซน หรือจะเป็นในส่วนของตัว พาบินของเจียไต เบลคุด ของอลิสตาพวกนี้ ถือว่ามีบทบาทสำคัญ เราพ่นในครั้งเดียว และเมื่อดอกเริ่มบานเข้าสู่สภาวะปกติก็หมายความว่า ดอกเริ่มทยอยบานซึ่งในการทยอยบานนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในช่วงดอกบานก็คือกระบวนการถ่ายละอองเกสร ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาวิชาการนิดนึงแต่ถ้าพูดเป็นภาษาอย่างเราก็คือกระบวนการช่วยผสม ไม่ว่าท่านจะเป็นกระบวนการผ่าดอกของในส่วนของพันชนีหรือการนำเอาเกสรมาป้ายหรือจะไปเรื่องของการใช้แปรงปัดหรือจะใช้ลมเป่า หรือจะใช้เครื่อง airblast พ่น airblast ก็คือเครื่องพ่นยาพ่น ล้วน เป็นปฏิบัติการได้ทั้งสิ้น สิ่งที่ เราเข้าใจนะครับก็คือการทำให้เกิดการแตกตัวฟุ้งของละอองเกสรตัวผู้ให้ปลิวไปสู่เป้าหมายที่ปลายเกสรตัวเมียด้วยความนุ่มนวล ทีนี้เราก็ต้องมารู้ต่อไปอีกว่า กรณีของรังไข่ รังไข่หรือเกสรตัวเมียที่จะพร้อมรับผสมเนี่ยคือหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มไปจนถึงสามทุ่ม แต่สำหรับละอองเกสรตัวผู้เนี่ยเขาจะเริ่มแตกตัวตั้งแต่หกโมงเย็น เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในช่วงหกโมงเย็นเนี่ยเราอาจจะไปรวบรวมละอองเกสรมาแล้วพอหนึ่งทุ่มเราจึงจะเริ่มกระบวนการผสมเกสรคือการถ่ายละอองเกสร เกสรตัวผู้นะครับจะมีระยะเวลาการงอกอยู่แค่เพียงสี่ชั่วโมงเท่านั้น ความมีชีวิตของเขานะ่ะแปดชั่วโมงแต่ สี่ชั่วโมงแรก ถ้าเราเอาไปผสมที่ปลายเกสรตัวเมียเขาจะงอกได้ถ้าเกินสี่ชั่วโมงไปแล้วเขาไม่งอกนะครับเขาไม่งอกเขาไม่ตายแต่ก็ไม่งอกเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้จึงต้องทำให้เร็วแค่เพียง หนึ่งถึงสาม ทุ่มช่วงหกโมงไปถึงหนึ่งทุ่มเรารวบรวมเสร็จแล้วช่วงหนึ่งทุ่มไปถึงสามทุ่มเราก็รีบทำการถ่ายละอองไป ความนุ่มนวลเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะถ้าปลายเกสรตัวเมียดำหรือช้ำหรือคล้ำนั่นคือกระบวนการผสมเกสรไม่ไม่เป็นปกติ วันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไปเกสรจะต้องเหลืองอ่อนเหลืองเข้มต่อมาก็ถึงจะ ฝ่อแห้งเป็นสีน้ำตาลอันนั้นก็แสดงว่าติดแต่ถ้าวันรุ่งขึ้นฝ่อดำคล้ำเป็นสีน้ำตาลก็แสดงว่าไม่ติด คือในกระบวนการที่เราจะไปตรวจสอบนะครับ คือผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าในภาพรวมเนี่ยการปฏิบัติ ก็คือการตัดแต่งการฉีดบำรุงการ ทำให้ดอกนั้น มีกระบวนการผสมเกสรที่ดีในการให้ธาตุโบรอนให้อะโทนิกให้เอิร์ธยี่สิบสามหรือให้ไททานิก ทีนี้ เราก็ต้องมาดูเรื่องน้ำน้ำเราก็อธิบายไว้แล้วว่าเราจะต้องตรวจสอบ ในระยะหัวกำไลเนี่ย เราก็จะต้องเห็นว่าปลายดอกก้นต้องเป็นแหลม และเมื่อหลังจากดอกหอมแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นก้นสีเหลือง นั่นคือสิ่งที่เราได้อธิบายมาแต่ว่า กระบวนการตรวจสอบนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน ผมต้องย้ำตรงนี้นะครับว่า ประการที่หนึ่ง หลังจากที่เราจัดการอะไรมาก็ตามพอถึงในระยะ หัวกำไล บริเวณก้นของดอกจะต้องมีปลายแหลมเอามือไปบีบดูจะต้องมีโพรงหรือมีช่องว่าง ซึ่งนั่นหมายความว่าดีมาก แต่ถ้าตันกลม เขียวไม่มีโพรงไม่มีช่องว่างแสดงว่าน้ำมากเราก็จะต้องถอยน้ำตรวจสอบที่สองครับพอถึงในระยะดอกหอมต้องมีกลิ่น คือถ้าไม่มีกลิ่นเนี่ยแสดงว่าความสมบูรณ์ภายในเป็นเรื่องที่ขาดตกบกพร่องอย่างรุนแรงลำไยไม่มีกลิ่นทุเรียนไม่มีกลิ่น แสดงว่าขาดธาตุสำคัญก็คือธาตุโบรอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาโบรอนไปบวกกับอะโทนิกไปบวกกับตัวไททานิกหรือเอิร์ธยี่สิบสามแล้วเติมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะมีหัวดอกบานแล้วไม่มีกลิ่นไม่มีเกสรเราก็ต้องเติมนะครับเพราะฉะนั้นการเติมก็คือเติมในช่วงเช้าก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร ส่วนในกรณีถ้าเราจะใช้ยาฆ่าแมลงเราก็มีโมแลนให้ท่านเลือกเพราะว่าเขาปลอดภัยต่อแมลงหรือต่อผึ้ง เป็นของบริษัทอลิสตา อัตราที่ใช้ก็แค่เพียงห้าสิบกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรเหมือนกัน กระบวนการตรวจสอบต่อมา ก็คือ ดอกบาน ดอกบานนั้นเราก็มองประเด็นว่ามันจะมีลักษณะการบานที่ รุ่นธรรมดารุ่นธรรมชาติรุ่นหัวดอกหัวดอกเนี่ยมันจะเป็นดอกรุ่นพี่ที่อยู่ในท่ามกลางดอกรุ่นน้องมันอาจจะมีความผิดปกติอะไรบ้างเล็กน้อยก็อย่าไปสนใจมากนัก ให้ดูดอกรุ่นพี่แค่เพียงว่าเขาบานแฉ่งหรือบานหุบ ถ้าบานแฉ่งตีกลับไปด้านหลัง ก็แสดงว่าน้ำมาก แต่ถ้าบานหุบลงมา ก็แสดงว่าน้ำน้อย ลักษณะของ การบานตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้เรื่องของการให้น้ำ เข้าใจนะครับว่า เราต้องตรวจสอบ เสร็จแล้วก็ต้องไปดูอีกครับว่าลักษณะของการบานของดอกหัวดอกเนี่ยเป็นอย่างไร อ่ามันบานถูกต้องตามกำหนด สองทุ่มสามทุ่มเราไปผสมเกสร เราก็พบว่าดอกมันก็อยู่ปกติดี แต่ถ้าหากว่าเราไปพบว่าดอกมันบานแฉ่งพอสองทุ่มสามทุ่มดอกร่วงเราก็ต้องรู้ครับว่าน้ำเนี่ยมันมากไป พอน้ำมากไปเนี่ยเราจะต้องให้น้ำหรือถอยเวลาไม่ใช่นะครับท่านต้องหยุดน้ำออกไปเลยเพราะมันไม่มีเวลาถอยแล้ว มันต้องหยุดน้ำออกไปก่อน คือเว้นวันไปจากสองเป็นสามเป็นสี่อะไรก็แล้วแต่ ให้ดูว่าดอกคืนนั้นเนี่ยเขาบานแล้วหุบลงมาหลังจากนั้นเราก็ให้น้ำแต่ก็เป็นการให้น้ำที่น้อยลง ประการต่อมา ในวันรุ่งขึ้น ถ้าดอกโรยหมด ถือว่าน้ำมาก ถ้าดอกเกาะอยู่ในกลุ่มมีกลีบดอกมีเกสรยังอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นี่คือกระบวนการตรวจสอบ ต่อมาครับ ตรวจในวันรุ่งขึ้น การตรวจนั้นเราตรวจที่ปลายเกสรตัวเมีย ปลายเกสรตัวเมียจะต้องลักษณะเป็นสีเหลืองเข้มเหมือนปกติไม่ใช่ว่าวันรุ่งขึ้นออกมากลายเป็นสีดำ ก็แสดงว่าแรงงานกระบวนการจัดการนั้นไม่มีประสิทธิภาพคือปาดไปปาดมาจนกระทั่งดอกช้ำ ดอก จะต้องมีลักษณะของการบานตามปกติมีกลีบดอกมีเกสรตัวผู้เกาะอยู่บ้างสัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ปลายเกสรตัวเมียจะต้องเป็นสีเหลืองเหลืองเข้มแล้วก็ค่อยๆฝ่อแห้งไปในสามวันอย่างนี้ก็ถือว่าดีมาก นี่คือกระบวนการตรวจสอบส่วนในเรื่องของการ ถ่ายละอองเกสรในเรื่องกระบวนการผสมเกสรตรงนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับ ว่าเรา เป็นผู้ดำเนินการ ลักษณะทั้งหมดเนี่ยมันจะไปบอกอยู่ที่ปลายเกสรตัวเมียคือไม่ดำไม่คล้ำไม่เป็นสีน้ำตาลดำอาจจะเป็นลักษณะเหลืองอ่อนเหลืองเข้มแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลแห้งอย่างนี้เป็นไปตามธรรมชาติ วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ